สวัสดีนะคะทุกคน เช้านี้นะคะเรามาต่อกันที่นิเคอินะคะ นิเคอิเช้านี้ค่ะ เช้าที่ 18 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ขออภัยทุกคนนะคะ เมื่อคืนดาวโจนส์นะคะ หลุดลุ่ยนะคะ <coughs> หลุดลุ่ยนะคะตัวนี้ ขออภัยนะคะ ไม่มาตามนัดเลยนะคะ ให้37มาออก27ซะงั้นนะคะ วันนี้เรามาวิเคราะห์นิเคอิกันต่อเลยนะคะ นิเคอิเช้านี้เลย เช้านี้ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ช่วงนี้หุ้นนี่รู้สึกมันจะเด้งขึ้นเด้งลงนะคะ ตัวนี้ วันนี้เราให้ตัวนี้เลยนะคะ นิเคอินะคะ <coughs> ตัวนี้เลยนะคะ มันจะมาตัวนี้นะคะ ขอให้มาตามนัดนะคะ ทีนี้เราก็ยังเล่นเป็น10บนอยู่นะคะ 10บนนะเราก็จะให้ตามนี้เลยค่ะ 0906 0906 นะคะ 8986 นะเลขมันน่าจะมาสูงนะคะ ตัวนี้ 79 76 นะคะ <coughs> แล้วก็ 07 นะคะ 07 แล้วก็ 08 นะคะ 07 08 นะตัวกันที่จะมาตัวหนึ่งนะคะ เลขต่ำ เลขต่ำเราจะให้ 3 ตัว 207 208 นะคะ 307 308 ประมาณนี้นะคะ ถ้าเลข 32 ไม่มานะคะ ก็จะมาเลขนี้เลย ถ้า 32 ไม่มานะ เพราะฉะนั้นนะคะคือเลขหลักมันมาตัวนี้คือมาสูง ไม่สูงมันก็จะลงต่ำเลย ถ้ามันลงต่ำมันจะได้ตัวนี้ค่ะ 2027 นะคะ 3037 นะคะ แล้วก็ 3037 38นะคะ38 37นะคะเอาแล้วนะคะแล้วก็จะมี28นะคะตามนี้28ลงต่ำ37 38 30 20 30 30ได้แล้วนะคะได้แล้วอันนี้ ซ้ำนะคะ เนี่ยค่ะมันลงต่ำก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ามันไม่มาเบิ้ล22นะคะตัวนี้ เราประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แหละถ้ามันลงมา ถ้ามันไม่ลงก็เป็นเลขนี้เลยค่ะ3ตัวถ้ามันไม่ลงมาก็เป็นเลขนี้เลยนะคะ8 6 7 8 6 7กับ8 7 8 0 7 8 0 7 8 9นะคะ เนี่ยแต่เลขมันไม่ มาสูงนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ เรามาชมกันดีกว่านะคะ จัดไปใครชอบเลขไหนก็จัดไปนะคะ แต่เด่นๆมันก็จะมีตัวนี้แหละค่ะ9กับ8นะคะ เราขอฟัน8แล้วกันนะคะวันนี้ ขอฟัน8นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะผิดถูกก็ทำใจไว้เลยนะคะ ไม่ถูกก็ผิดนะคะไม่ผิดก็ถูกแค่นั้นเองนะคะ เราอยากให้มันถูกทุกๆวันนะคะแต่เป็นไปไม่ได้เรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะหลังหวยออกนะคะ เลขก็ประมาณนี้ค่ะ จะมาลุ้นลมก็โอเคนะคะสนุกสนานค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย